สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาเล่นเกมให้หายคิดถึงสักหน่อยนะครับ <laughs> ผมเองก็คิดถึงเกมนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือไม่เข้าเล่นเลยนะครับผมเพิ่งมาเข้าเล่นนะเนี่ย คือแบบตลอดที่หายไปนะผมไม่ได้เล่นเกมนี้เลยนะครับ เกมอื่นก็ไม่ได้เล่นด้วยนะ ถ้าพูดตามตรงเลยคือว่ายังเคลียร์ปัญหาชีวิตไม่เสร็จนะในตอนนั้น ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว <laughs> ก็คิดถึงเหมือนกันนะครับกับการเล่นเกมนี้นะฮะ ก็คือเพิ่งโหลดมาแบบแบบเลย แล้วก็ลองเข้าเล่นดูนะครับ ก็คือว่าบางทีระบบก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับ ทั้งระบบข้อความนะครับ ก็คือเมื่อก่อนจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้คือมันแบบใหม่นะครับ แล้วก็ระบบภารกิจอะไรต่างๆนะคือผมยังไม่ได้ศึกษาเลยเนี่ย คือโหลดปุ๊บอัดเกมปั๊บเลยนะครับ ก็คือไม่ได้ศึกษามาก่อนเลย อะไรต่างๆเนี่ยคือผมแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยเลยเนี่ย แล้วก็ตัวละครนะครับ ผมไม่ทราบว่าตัวละครมันเข้ามาใหม่เยอะไหม เดี๋ยวลองไปดูก่อน แต่ผมคิดว่าน่าจะเยอะแหละนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาใหม่เยอะเหมือนกันแต่ไม่ได้เลย ตัวละครก็ที่ผมได้ข่าวก็จะมีซีรีส์ เอ็ม เค หนึ่ง แล้วก็ เอ็ม เค สิบเอ็ด Classic Movie ก็พอได้ข่าวบ้างนะครับ แต่ซีรีส์อื่นเนี่ยไม่รู้บ้างว่าเป็นตัวอะไรนะ อันนี้ก็จะเป็น โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย เยอะไปหมด <laughs> คือไม่รู้ว่าตัวอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ทับซิโร่ล่างแล้วเนี่ย โอ้โห เท่เหมือนกันนะ เอา เอาลาวนะครับ ก็ ก็คือเท่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็อะไรนะ อีเดียนบัต อันนี้เลนนะครับ ตัวละครเข้าเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เออ จะว่าไปก็ มันก็เท่ทุกตัวเลยนะ แต่อย่างว่าแหละ เราน่าจะตามใครเขาไม่ทันแล้วแหละ เขาน่าจะไปไกลหมดแล้ว <laughs> แล้วก็ตัวละครที่ได้มาใหม่ผมก็ง่ายๆคือผมเพิ่งเล่นได้ไม่เยอะนะครับ เล่นได้ไม่เยอะ ได้มาก็เลิกเล่นไปเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้อัดลงคลิปรีวิวเลยนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเล่น Quick Battle ก็เป็นหน้าใหม่นะครับ เป็นหน้าเมนูใหม่เลยนะครับ อันนี้เป็นโหมด Survival นะครับ โหมด Survival ก็เหมือนเดิมนะครับผม มีเก็บแต้มนะครับ เก้า Battle เจ็ด Battle แล้วก็ถ้าตายก็คือแพ้เลยอะไรเงี้ย เริ่มใหม่หมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Quick Battle เป็นโหมดธรรมดาปกติ แต่เขาเปลี่ยนหน้าใหม่ อันนี้ก็จะเป็นแต้ม อันนี้หน้าแต้มก็เปลี่ยนใหม่นะเนี่ย เออ ดูมีความทันสมัย <laughs> ทันสมัยขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าอันนี้คือมันแต้มอะไรวะเนี่ย มันจะมีสีม่วงด้วยเหรอ สีม่วงกับสีแดง อันนี้สีแดงผมพอรู้นะ แต่สีม่วงอะผมไม่รู้คืออะไร ต้องไปศึกษาเพิ่มนะ เพราะไม่ได้เล่นเลยนะครับ ไม่ได้แตะ อันนี้ก็เหมือนเดิม store นะครับ ตัวละครก็มีแค่คลาสสิกสัญญาที่เพิ่มมานะ ก็ถือว่าเก่งอยู่คลาสสิก แต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง อันนี้ Equipment อันนี้ก็ไอเทมนะครับ ที่ไว้เล่นโหมด Survival นะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อันนี้คือมันเป็นอะไรวะ <laughs> ฮะ ผมก็ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร อันนี้ก็เหมือนเดิม อันนี้จะเป็นหัวใจ ซึ่งหัวใจผมก็ศึกษาแล้วว่ามันเอาไว้แลกได้นะ พวกตัวละคร แต่ผมไม่รู้ว่ามันหาจากไหนแค่นั้นเอง อันนี้ก็ไม่รู้ คือไม่รู้อะไรเลย <laughs> ไม่รู้อะไรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปศึกษาอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไร ตอนนี้เราก็มาเล่นนะครับ เล่นให้หายคิดถึงสักหน่อยนะครับ สักห้าตา สักห้าตา แต่ผมไม่รู้ว่าจะเอาทีมไหนเล่นดีเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ หาทีม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาทีมที่มัน นี่นี่โจ๊กเกอร์ดีกว่า ว่าจะปั้นโจ๊กเกอร์อยู่พอดีนะครับ โอเค คือโจ๊กเกอร์ผมก็ได้มางงๆอ่ะ อยู่ดีก็ได้มาเฉยเลย ผมก็แบบยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ตัวละครที่ผมได้มาที่บางตัวมันหายากเนี่ย คือผมไม่ได้ตั้งใจเลยนะ อยู่ดีมันก็มาของมันเองนะครับ อันนี้โจ๊กเกอร์กับธัญญา อันนี้อะไรเนี่ย ลืมหมดแล้ว ปล่อยมันเถอะ <laughs> ตามตรงพูดตรงๆแล้วผมลืมหมดแล้ว พวก skill อะไรต่างๆเนี่ย เพราะว่าไม่ได้แตะเกมเลยนะครับ ใจเย็น ใจเย็น โจ๊กเกอร์มันก็แรงนะที่จริงอ่ะ อุ้ย บาราก้า อันนี้บาราก้าร่างไหนก็ไม่รู้ มาดิ ทางลาว ยังพอจำชื่อตัวละครได้อยู่นะครับ แต่เรื่อง skill นี่จำไม่ค่อยได้แล้ว ซับซิโร่ร่างนี้ผมก็ชอบนะ โคนโวเนี่ย เก่งนักเดี๋ยวเจอกัน เก่งนักเดี๋ยวเจอกัน มา อันนี้เลือดมันเยอะกว่านะ เวลมันสูงเยอะ อุ๊ย โอ้โห พลาดพลาด โทษ โทษ นี่ เจอกัน ริวแคง อื้อหือ ตาย อันนี้ต้องเคลียร์ เคลียร์บัญชีกันหน่อยละ อืม ต่อยไข่ เป็นหมันไป ทำหมันให้ฟรี เป็นไงล่ะ ไม่ต้องไปตัดที่โรงพยาบาลให้เสียตังค์นะครับ <laughs> ก็มีติดติดขัดนิดนึงนะ เพราะว่าส่วนตัวก็ไม่ได้เล่นนานเลยนะครับ อันนี้ โอ้ย Terminator สองตัว แล้วก็มีเจสัน Slasher โอ้โห ก็ ตึงอยู่เนี่ย ถ้าเราเล่นพลาดนี่ก็โอกาสแพ้เหมือนกันนะเนี่ย เพราะเจสันนี่ก็ตายเกิดสามรอบ ส่วนในหานี่ก็ตายเกิดสองรอบ เอาอะไรดีวะ นี่แล้วกัน เฮ้ย ตีดิ เออ buff damage เจอกัน Terminator เนี่ยมันเก่งสองร่างเลยแหละนะครับ อุ้ย เจสัน ถ้าเจสันก็ต้องจอห์นนี่ จอห์นนี่ จอห์นนี่ spam spam ไปเรื่อย ใจเย็นพ่อหนุ่ม เออ โอ้โห skill หนึ่งมันเจาะบล็อกเนี่ย ลืมไป มันก็เจอกัน โอ้ อ๋อ เออ มันบล็อก damage ให้เพื่อนนี่หว่าร่างเนี้ย เรียบร้อย อันนี้ผมบล็อกให้มันใช้ skill ไป ยิงกูไม่เลี้ยงเลยเวน อือหือ โอ้โห โอ้โห มอง เดี๋ยวเจอกัน โอ้โห ไอ้นี่แก แสดงผมต้องเอาไอ้นี่ออกก่อนละ ไม่ไหว เดี๋ยวมันบล็อกผมยับเลยเนี่ยตอนเนี้ย เอาอะไรดีวะ นี่กัน ต่อยไข่ โอ้ เดี๋ยวก่อน เอาจริงๆผมติดขัดอยู่เนี่ย โอ้โห โอ้โห ยิงกูไม่เลี้ยงเลย โอเค ร่าง skeleton มาแล้ว ว้าย ลืม ลืมไปว่าใช้เอ็กซเรย์มันไม่ได้ ขอโทษ ขอโทษ คือ Terminator เนี่ย ถ้าใช้เอ็กซเรย์กับมันนะครับ มันจะ หลบนะครับผม ผมก็ลืมตัว เรียบร้อย ลาก่อน จอห์นนี่ ไปเกิดใหม่ซะมึงอะ อ้าว ยังนี่หว่า อ้าว เรียบร้อย แต่มันตายเกิดสามรอบ เฮ้ย โจ๊กเกอร์นะนี่หว่า ได้ท่าเอ็กซเรย์แล้ว แต่ใช้ไม่ได้นี่หว่า ลืม เกือบละ เกือบ ตัด ตัดบาร์ เรียบร้อย โดนคว้านไส้ อื้อหือ ก่อนตาย ขอสักทีนึงแล้วกันเนาะ อืม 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 เป็นไง ทำกูไว้เยอะดีนัก ฉีกแม่งเลย โห นี่กูจะผิดกฎ YouTube ไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาเบอร์เอาแล้วกันเนาะ เป็นภาพขาวดำ โหดเกินอ่ะ แต่ยังดีที่ว่ามันไม่เห็นเครื่องในนะ ถ้าเห็นเครื่องในเนี่ยโอ้โห น่าจะต้องเซ็นเซอร์ยาวเลยแหละ อันนี้คือ Sub-Zero Nightwolf Scorpion ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่นะฮะ Sub-Zero ก็น่ารำคาญนะ คือ skill ที่ตัวมันนั่นแหละ ที่มัน slow เราอะ น่ารำคาญอยู่ อันนี้ก็เอานี้แล้วกัน เอาเพิ่ม damage ก่อน พยายามตัดนะครับ เฮ้ย เพิ่ม damage หรือว่าเพิ่มบาวะ นี่ เจอกัน เดี๋ยวเจอกัน อุ้ย อันนี้คือตัวเสริมเหรอ ผมเพิ่งเห็นเนี่ย ผมไม่เห็นนะ ที่แรกอะ คือ คืออะไรวะ ผมต้องไปศึกษาละ ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวไม่ทันเกม สกอร์เปียนก็ต้องเจอซับซีโร่ แช่แข็ง อื้อหือ มาต่อ ไม่บล็อกอย่างนี้ก็สวยดิ อ่า เรียบร้อย ว่าไงจ๊ะ ว่าไง ว่าไง ตัว original หรือจะมาสู้อะ ฮะ ตายแล้ว อย่างนี้ต้องตายแล้ว ไม่น่ารอด อะไรวะ ไนวูฟยูคิมทำอะไรวะ ผมก็มีนะตัวละครไนวูฟ ยังไม่ศึกษาเลย เล่นไปเล่นมา อืม ติดคีห้าพัน ตายเลย <laughs> เรียบร้อย ตอนนี้คือไม่ได้จริงจังกับอะไรเกมนี้มากเลยเนี่ย เล่นได้ตัวละครมาเฉยๆนะ โอ้มีสกอร์เปียน มีเลน เลนนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า skill คืออะไรบ้าง อุ้ยฉากหลัง ภาคคลาสสิกดีกว่า โหโคตรคิดถึง เอาลองอันนี้บ้างดีกว่า อุ้ย เดี๋ยวเจอกัน เจอ เจอกัน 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 แต่ขอหนีก่อน <laughs> ขอหนีก่อน อ้าว เจอกันอีกแล้ว คู่ปรับตลอดกาล อุ้ย เนี่ยมันคืออะไรวะ ผมไม่รู้เรื่องเลย อ้าว อย่างเงี้ยเจอกัน ทำกูไปเยอะนี่นะ อืม แช่แข็ง ตัดบาร์ อย่างเงี้ยต้องตัดบาร์ อืม บล็อก ขยัน อือ I'm so sorry Johnny โอ้โห อมตะมาพอดี รอด ต่อยไข่ ปั๊บ เรียบร้อย เลน เลน ไอ้นี่ต้องเจอกู ต้องเจอกู อันนี้ อ้าว เสียท่าอีก แง่ไม่ต้องกลัวแล้ว เดี๋ยวเจอต่อยไข่ ทำหมันฟรี นี่ ทำหมันฟรี บายโจ๊กเกอร์โจ๊กหมู แต่นี้เละแหละ ถ้าทำขนาดนี้ไม่ต้องเอาไว้แล้วล่ะ <laughs> น่าจะทะลุเข้าไปลำไส้ใหญ่แล้วตอนเนี้ย ถ้าต่อยเข้าไปขนาดนั้นน่ะ ทีมสุดท้าย โอ้โห ตัวน่ารำคาญทั้งนั้นเลยเนี่ย จอนนี่ก็น่ารำคาญนะครับ แล้วก็สกอร์เปียนก็น่ารำคาญ น่ารำคาญทุกตัว แต่ทำไมท่าเลนมันอย่างนั้นวะ หมัดตะกแตนเหรอ หมัดตะกแตนหรือจะสู้กระบองอะ มานี่ นี่ เรียบร้อย นี่ จอนนี่ เนี่ย เห็นมุมขวาบนไหมมันคืออะไรวะ ผมอยากรู้มากเลย ตายซะมึงอะ ไม่ต้องได้เล่น ไม่ต้องได้เล่น อุ๊ย โอ้โห นั่น อันนี้อันแรกหมดแหละ เดี๋ยวใช้อันนี้ดีกว่า เจอกัน อุ๊ย ขอนี่ก่อน <laughs> เสียท่า เดี๋ยวเสียท่า แช่แข็งไป เรียบร้อย วิเลน เลนมันมีท่าสองแล้ว ขอแช่แข็ง แช่แข็งเสร็จสลับตัว นี่ ทำหมันฟรี บายโจ๊กเกอร์ โจ๊กหมู โจ๊กเกอร์ โจ๊กหมู ตูม เป็นไง นิ่งเลยสิมึง <laughs> นิ่ง เรียบร้อยนะครับ
Well done.